จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วทางฝั่งของพวกคณะเดินทางอย่างพรานแดงกำลังออกเดินทางกันต่อส่วนทางฝั่งอาณาจักรของพวกชาวนภากุมภัณฑ์ยักษ์สีเขาได้หายจากอาการบาดเจ็บแล้วตอนนี้ก็ได้เดินเล่นอยู่ในอาณาจักรชาวนภาส่วนหมอคิมได้ค้นพบน้ำวิเศษที่ซึ่งสามารถเพิ่มจำนวนของสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นของภพไหนได้อีกทั้งยังได้รู้ความลับอันเป็นอมตะของพวกองค์เทพด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากกุมภัณฑ์ได้ใช้เสียงของตนคำรามขู่พวกชาวนภาไปเขาก็ถอนหายใจสูดอากาศเข้าเต็มปอดด้วยความโล่งปากบ่นพึมพำว่า ไอ้เจ้าพวกนี้น่ารำคาญเป็นบ้า จากนั้นกุมภัณฑ์ก็ออกเดินสำรวจรอบๆอาณาจักรต่อขณะเดินอยู่สายตาอันไม่เป็นมิตรของกุมภัณฑ์มันก็กวาดจนไปทั่วทำให้ชาวบ้านชาวนภาที่พบเห็นต้องหลบสายตาแม้กระทั่งเด็กน้อยยังต้องร้องไห้ออกมาเพียงแค่เห็นจู่ๆมีชายชาวนภาคนหนึ่งพรวดพราดเดินปรีเข้ามาที่กุมภัณฑ์ทำให้ชายกุมภัณฑ์นั้นเหลือบไปมองซึ่งชายชาวนภาคนนี้ดูจะสูงเท่ากับกุมภัณฑ์ยักษ์สีแต่ร่างกายกำยำกว่ามีบาดแผลเต็มทั่วร่างอีกทั้งมีสีทาตัวเป็นสัญลักษณ์ของนักรบ เขาสวมหน้ากากไม้ดูน่าเกรงขามกำลังยืนขวางทางชายนามว่ากุมภัณฑ์กุมภัณฑ์ไม่ได้พูดจาอะไรนอกจากเหลือบมองหน้าแล้วก็ไม่สนใจเขาค่อยๆเดินอ้อมผ่านชายชาวนภาคนนี้ไป แต่ถ้าว่าเดินห่างออกจากตัวชายชาวนภาคนนี้เพียงไม่กี่ก้าวชายชาวนภาก็พูดขึ้นมาว่า นี่นะหรือเผายักษ์ตาขาวเพียงสิ้นคำกุมภัณฑ์ได้ยินถึงกับหยุดเดินก่อนจะหันไปยังชายชาวนภาผู้พูดใส่ตนจากนั้นก็ถามว่า เจ้าสำรอกคำใดออกมาจากปากของเจ้า พูดให้ข้าได้ฟังอีกสักครั้ง กุมภัณฑ์กล่าวเสียงแข็งทำให้ชายชาวนภาพูดย้ำคำเดิมว่า เจ้ามันเผ่าพันธุ์ตาขาวพอๆกับผู้นำของเจ้าอีกทั้งยังทำตัวกลางพยองในเผ่าคิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่คำรามเปล่งเสียงใส่ชาวบ้านที่นี่คิดว่าตัวเองเป็นใครกันเหนือฟ้ายังมีฟ้า กุมภัณฑ์ตอบสวนกลับคำเดียวว่า พูดจบหรือยัง สิ้นคำไม่ถึงอึดใจกุมภัณฑ์ก็พุ่งเข้าใส่ชายชาวนภาคนนี้ทันที กุมภัณฑ์ง้างหมัดตั้งแต่ไกลหวังจะซัดให้เข้าเต็มใบหน้าของชายผู้พูด หมัดอันเสียดสีกับอากาศจนเกิดแรงลมอันมหาศาลรับรู้ได้ถึงพละกำลังของกุมภัณฑ์ด้วยที่ชายชาวนภาคนนี้ก็เป็นนักรบเขาพยายามยกท่อนแขนขึ้นมาการแต่ทว่าดูช้าไปเพราะหมัดของกุมภัณฑ์จวนจะถึงใบหน้าของเขาอยู่แล้วจังหวะก่อนที่หมัดจะสัมผัสกระแทกใบหน้าของชายชาวนภา มันก็ถูกหยุดด้วยชายคนหนึ่งโดยการจับข้อมือของกุมภัณฑ์วินาทีที่ถูกหยุดลมระเบิดกระจายรอบๆถึงขนาดทำให้ผืนหญ้าที่อยู่ใต้เท้าพัดไปมากุมภัณฑ์เหลือบไปมองชายผู้หยุดหมัดของตนพร้อมกับพูดว่า เจ้าหนูรากศก ทำเช่นนี้ทำไม รากศกจึงตอบว่า เจ้าจะมาต่อยตีกับชาวบ้านที่นี่ไม่ได้ ชื่อเสียงของเผ่ายักษ์มันก็พูดถึงในด้านลบมานานแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่พวกเขาจะรังเกียจเจ้า อีกอย่างข้าก็ไม่ได้เป็นเจ้าหนูอีกแล้ว ให้เรียกแค่นามก็พอ ขณะรากศกกำลังตอบกุมภัณฑ์ชายชาวนภาที่จะโดนหมัดของยักษ์สีโผลงพรวดพูดขึ้นมาว่า ท่านรากศกจะหยุดหมัดของเขาทำไม ข้าคนนี้รับมันได้อย่างสบายๆรากศกได้ยินหันมองชายชาวนภาก่อนจะตอบว่า เช่นนั้นหรือ ดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างที่เจ้าเข้าใจอีกอย่างเจ้าเองก็เป็นนักรบชาวนภาแนวหน้ากลับมาท้าตีท้าต่อยเหมือนกับเผ่าพันธุ์ไร้ซึ่งอารยธรรมหากจะต่อยตีทำไมไม่ประลองที่สนามประลองเล่า ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนเป็นเด็กน้อยอมมือหรืออย่างไร รากศกกล่าวเสร็จเขาก็ชักชวนกุมภัณฑ์ให้มากับตนซึ่งตนจะพาไปชมอาณาจักรนี้เองแม้รากศกจะกล่าวออกมาเช่นนั้นในใจของรากศกเพียงอยากให้กุมภัณฑ์อยู่ในสายตาไม่ทำอะไรผีผาม กุมภัณฑ์ได้ยินข้อเสนอของรากศกเขาไม่ได้พูดอะไรนอกจากชักมือกลับจากนั้นก็เดินนำออกไปในทันทีซึ่งรากศกก็เดินตามกุมภัณฑ์ไปติดๆปล่อยให้ชายชาวนภายืนจังก้าตามองตามหลังด้วยความรู้สึกที่เสียศักดิ์ศรียิ่งนักขณะเขายืนอยู่คนเดียวท่ามกลางสายตาของชาวนภาคนอื่นๆเสียงไม้แตกดังเปรี้ยๆก็เกิดขึ้นซึ่งมันเกิดจากหน้ากากที่เขาสวมใส่มันมีรอยร้าวเล็กน้อย ยิ่งทำให้ชายชาวนภาคนนี้ไม่พอใจมากขึ้นไปอีกเขาจึงตัดสินใจตะโกนออกไปว่า ข้าขอท้าดวลเจ้า หากข้าคนนี้พ่ายแพ้ ข้ายอมเป็นบ่าวรับใช้เจ้า คำตะโกนของชายชาวนภาทำให้รากศกกับกุมภัณฑ์หยุดเดินกุมภัณฑ์หันมองหน้ารากศกก่อนจะกลับหลังหันมามองชายชาวนภาตัวใหญ่คนนั้น รากศกจึงพูดกับกุมภัณฑ์ว่า เจ้าจะรับคำท้าหรือไม่ก็แล้วแต่ตัวเจ้าแต่หากว่ารับจะ รากศกกล่าวอธิบายยังไม่ทันจบกุมภัณฑ์ก็ตะโกนสวนทันทีว่า ข้ารับคำท้า ข้าเอาชีวิตและเกียรติของข้าเดิมพัน รากศกได้ยินถึงกับตกใจปากรีบอ้าบอกว่ารู้ไหมเจ้าพูดอะไรออกไปให้ตายเถอะกฎเกณฑ์อะไรก็ยังไม่รู้ยังรับคำท้าแบบทรงๆอีกทั้งยังเดิมพันเอาชีวิตเข้าแลกเสียด้วย นี่เจ้าสติฟั่นเฟือนไปแล้วหรือไร กุมภัณฑ์ได้ยินจึงตอบว่า ตอนเดินไปสนามประลอง เจ้าก็อธิบายกฎบ้าบอของพวกเจ้าให้ข้าฟังก็แล้วกัน ข้าไม่สนหรอกว่ามันจะอันตรายเพียงใด แค่ได้ต่อยปากสั่งสอนไอ้เจ้านั่นสักครั้งสองครั้งข้าคนนี้ก็พอใจแล้ว รากศกได้ยินถึงกับส่ายหัวในความบ้าพลังของเผ่ายักษ์ ทางชายชาวนภาได้ยินถึงกับหัวเราะออกมาพร้อมกับตะโกนกลับว่า เจ้าลั่นวาจาต่อแดนศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว เจ้าได้ดับสูญลมหายใจของเจ้าแน่ กุมภัณฑ์ได้ฟังเขาก็ยังงงๆแต่ก็ทำท่าทีสบายๆชมนกชมไม้เรื่อยเปื่อย จู่ๆเขาคิดคำถามขึ้นมาได้ในขณะเดินจึงถามกับรากศกขึ้นมาว่า ว่าแต่ไอ้เจ้างั่งตัวโตคนนั้น มันพูดอะไรของมันข้าไม่เข้าใจความหมายในตอนท้ายที่มันพูด กุมภัณฑ์กล่าวถามด้วยท่าทางไร้เดียงสารากศกถอนหายใจก่อนจะบอกว่า ข้าก็นึกว่าเจ้านั้นจะไม่ถามเสียแล้วเข้ามาในอาณาจักรได้วันเดียวก็สร้างแต่เรื่อง เอาเป็นว่าข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังทั้งหมดการประลองเดิมพันมันต่างจากพิธีเลือกคู่ซึ่งหากชายชนะหญิง ก็จะได้เป็นเมีย หากหญิงชนะชายก็จะได้เป็นผัว รากศกยังกล่าวยังไม่ทันจบกุมภัณฑ์ก็พูดแทรกขึ้นมาว่า พวกเจ้ามีอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ หากเช่นนั้นข้าคงจะได้เมียทั้งอาณาจักรแท้จริงคู่ครองมันเกิดจากความรักไม่ใช่หรือพิธีบ้าบออะไรของพวกเจ้า รากศกจึงสวนว่า เจ้าอย่าดูแคลนชาวนภาไป หญิงบางคนยังแข็งแกร่งกว่าชายอกสามศอกนัก เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ พิธีประลองเดิมพันมันต่างออกไป คือการที่อีกฝ่ายท้าสู้แล้วประกาศเดิมพันออกมาเมื่อรับคำท้าก็ต้องประกาศเดิมพันที่เท่าเทียมกันกลับ หากประกาศเดิมพันเสร็จแล้ว สถานที่แห่งนี้จะทำพันธสัญญาผิดคำจะต้องผ่านพบกับความตาย กุมภัณฑ์ยังคงมีท่าทีเฉยๆก่อนถามว่าเช่นนั้นเองหรือ หากว่าใครแข็งแกร่งก็สามารถแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างของคนอ่อนแอได้นะสิ มันดูไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ ส่วนเรื่องใครผิดคำสัญญาต้องดับสูญนั้น ข้าว่ามันก็ฟังดูเกินจริงไปหน่อยกระมัง รากศกชะงักนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าข้าเคยเห็นมาแล้ว ไม่ใช่ว่าโดนท้าประลองแล้วจะรับคำท้าทุกครั้งไม่รับคำท้าก็ได้ แต่สิ่งที่สูญเสียคือศักดิ์ศรีถูกมองว่าเป็นพวกขี้ขลาดถึงกระนั้นก็ยังดีกว่าตายหรือไม่ก็สูญเสียเดิมพันที่ประกาศต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน มันนานมากแล้วที่การท้าประลองเดิมพันเกิดขึ้นพวกชาวนภารักสงบไม่แข่งแย่งชิงดีกัน อย่างที่ข้าเคยบอกข้าเคยเห็นแค่ครั้งเดียวตั้งแต่มีชีวิตมา ระหว่างมนุษย์และชาวนภา กุมภัณฑ์ตาโตเล็กน้อยก่อนถามสวนว่า เคยมีมนุษย์มาที่นี่ด้วยงั้นหรือ แสดงว่าเกิดขึ้นช่วงสงครามสวรรค์ใช่หรือไม่ ข้าว่าชาวนภาต้องเป็นฝ่ายชนะแน่ๆ ก็เผ่ามนุษย์มันอ่อนแอที่สุดในสามภพ รากศกส่ายหัวก่อนจะพูดว่า เจ้าทายผิด มนุษย์เป็นฝ่ายชนะ แต่มนุษย์คนนั้นก็เจ็บปางตาย หากจะถามว่าพวกเขาเดิมพันอะไรข้าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆชาวนภาผิดคำสาบานเดิมพัน สุดท้ายชาวนภาคนนั้นใช้ชีวิตได้ไม่เกิน7 วัน เขาต้องผ่านพบกับโชคชะตาอันน่าสยอง ดับสูญไปโดยไม่รู้สาเหตุ กุมารพันธ์ได้ฟังก็หรี่ตา ก่อนจะพูดกับรากศกว่า นี่เป็นเรื่องสยอง นิทานหลอกเด็กของพวกชาวนภางั้นหรือ รากศกได้ยินถึงกับถอนหายใจ ในคำพูดของชายหัวล้านคนนี้ เขาไม่มีอะไรจะพูดอธิบายอีก ระหว่างนั้นชายทั้งสองก็เดินมาถึงลานประลองแล้ว ขณะเดินผ่านประตูสู่ลานประลอง กุมพันธ์หันมายิ้มให้รากศกก่อนจะพูดว่า ข้าคนนี้ไม่แพ้หรอก แล้วเขาก็เดินตรงไปใจกลางสนามประลอง ซึ่งมีชายชาวนภาคนนั้นกำลังยืนกอดอกรออยู่แล้ว กุมพันธ์หันมองไปรอบๆ มีแต่ชาวนภานั่งส่งเสียงให้กำลังใจเผ่าพันธุ์ของตนเอง ส่วนกุมพันธ์โดนเหล่าชาวนภามองด้วยสายตารังเกียจ ขณะที่กุมพันธ์กำลังหันมองรอบๆด้วยท่าทางไม่ยี่หร่า เสียงของนักรบหญิงผู้เป็นหัวหน้าเผ่าชาวนภาก็ตะโกนก้องขึ้นมาว่า การประลองเดิมพันโดยให้คำสัตย์สาบาน ใครผิดคำสัตย์จะต้องดับสูญแลกด้วยชีวิต เป็นเวลาอันควรการประลองเริ่มขึ้นได้ณบัดนี้ นักรบหญิงกล่าวยืนจังก้าอยู่หน้าเก้าอี้ที่อยู่สูงหลังชายชาวนภาตัวโต ทางชายชาวนภาชูแขนทั้งสองข้างขึ้น หมุนตัวไปรอบๆสนาม รับเสียงและกำลังใจของพวกตนท่ามกลางสายตาของกุมพันธ์ชายเผ่ายักษ์ทำหน้าเบื่อหน่าย คิดในใจว่าไอ้งั่งนี่มันกำลังทำอะไร มันคิดว่าตัวเองเป็นผู้มีชื่อเสียงหรืออย่างไร กุมพันธ์ค่อยๆเดินเข้าหา ด้วยท่าทีเหมือนกับเดินเล่นอยู่ในสวนทำให้ชายชาวนภาตัวใหญ่ ตกใจกระโดดถอยหลังเล็กน้อย เขาตั้งหลักไม่ถึงเสี้ยววิ ก่อนจะใช้เท้ายันพื้น วิ่งพุ่งเข้าใส่กุมพันธ์อย่างรวดเร็ว หมัดของชายชาวนภาง้างมาแต่ไกล พอได้ระยะ เขาก็ซัดเข้าเต็มใบหน้าของกุมพันธ์ซึ่งกุมพันธ์ก็รับหมัดของชายชาวนภาคนนี้เต็มๆ ถึงกับร่างปลิวถลายไปกับพื้น เสียงโห่ร้องด้วยความสะใจของชาวนภาดังสนั่น รากศกผู้กำลังยืนกอดอกอยู่หน้าประตูทางเข้า ตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นกุมพันธ์โดนซัดปลิว จนทำให้สายตาจ้องไปยังนักรบหญิง ราวกับถามในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งนักรบหญิงเธอได้แต่จ้องมองการประลอง ขณะกุมพันธ์นอนกองอยู่กับพื้น ชายชาวนภาตัวใหญ่ก็รีบพุ่งเข้าใส่กุมพันธ์ทันที เขายกเท้าขึ้นสูงโดยเล็งที่หัว หวังจะเหยียบให้หัวของกุมพันธ์เละคาเท้า ชายชาวนภาตะเบงเสียงร้องดังลั่นเพื่อเรียกกำลังเกรงขาแล้วก็เหยียบในทันทีแต่ทว่าก่อนที่เท้าของชายชาวนภาจะถึงหัวของกุมภัณฑ์ชายเผ่ายักษ์ใช้มือข้างหนึ่งคว้าเท้านั้นเอาไว้ก่อนทำให้ชายชาวนภานั้นตกใจเหตุว่าเท้าที่ลงเหยียบมันแทบจะไม่ขยับเขาจึงง้างหมัดจะต่อยอัดยังหัวกุมภัณฑ์ทำให้กุมภัณฑ์ออกแรงผลักเท้านั้นร่างของชายชาวนภาตัวใหญ่ลอยออกห่างจากกุมภัณฑ์เล็กน้อยกุมภัณฑ์ค่อยๆลุกขึ้นเขาใช้มือทั้งสองข้างรวบผมไปข้างหลังปากถมเลือดอันเกิดจากหมัดของชายชาวนภาตัวใหญ่แววตาจ้องมองยังชายชาวนภาก่อนจะมองพวกชาวนภาที่เป็นชาวบ้านซึ่งรอบๆสนามประลองก็เงียบสงัดมีแต่ความตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นชายเผ่ายักษ์ก็พูดขึ้นมาว่า อะไรหรือ ตกใจงั้นหรือ ข้ายอมรับว่าหมัดของเจ้ามันก็พอเป็นหมัดของชายอกสามศอกผิดคาดไปจากที่ข้าคิดแต่ว่านะ นั่นมันสุดแรงของเจ้าแล้วงั้นหรือ เช่นนั้นคนชนเผ่านี้ได้สูญสิ้นเชื้อสายเป็นแน่ไอ้เจ้าครุฑที่ข้าเจอยังมีกำลังวังชามากกว่าเจ้าเสียอีก สิ้นคำพูดของกุมภัณฑ์ทำให้เหล่าชาวนภาต่างโห่ร้องด่าทอและสาปแช่งอีกทั้งตะโกนบอกให้นักรบเผ่าตนจัดการชายเผ่ายักษ์ปากดีตนนี้เสียชายชาวนภาไม่มีทางเลือกมากนักเขาเกิดอารมณ์โมโหโทโส หลังจากได้ยินคำเหยียดหยามสุดจะเสียดแทงใจเขาพุ่งเข้าใส่กุมภัณฑ์เช่นเดิมอีกครั้งง้างหมัดในท่วงท่าเดิมโดยมีกุมภัณฑ์ยืนนิ่งมองการพุ่งเข้ามาของชายชาวนภาคนนี้ซึ่งเมื่อได้ระยะชายชาวนภาก็ปล่อยหมัดแบบเดิม กุมภัณฑ์ต่อยสวนเข้าที่กล้ามแขนของชายชาวนภาตัวใหญ่เข้าอย่างจัง ทำให้ชายชาวนภาตัวสะบัดเสียงด่าทอของชาวนภาเงียบกริบจากนั้นกุมภัณฑ์ก็พูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าจงดู หากอยากเล่นงานคนที่ตัวใหญ่กว่าให้เน้นไปที่กล้ามเนื้อตรงแขน มันจะทำให้ศัตรูยกแขนไม่ขึ้น ทั้งชาทั้งรู้สึกเจ็บปวดเขากล่าวเหมือนกับเป็นครูสอนวิชาต่อสู้ไม่มีผิดและผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างที่กุมภัณฑ์กล่าวแขนของชายชาวนภาคนนี้ยกไม่ขึ้นทว่าเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ยังคงพุ่งเข้าใส่กุมภัณฑ์ด้วยแขนที่เหลือขณะพุ่งเข้ามาเขาก็ง้างหมัดเช่นเดิมทำให้กุมภัณฑ์พูดต่อว่า นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง การต่อสู้แบบเดิมๆทำให้ศัตรูจับทางพวกเจ้าได้อีกทั้งมันก็ดูน่าเบื่อกุมภัณฑ์กล่าวเสร็จพอดีหมัดนั้นก็ถูกปล่อยพุ่งเข้าตรงใบหน้าของชายเผ่ายักษ์เสียแล้ว แต่ทว่าชายเผ่ายักษ์เพียงโยกหัวหลบพร้อมกับปล่อยหมัดต่อยเข้าไปที่หัวไหล่เขาอย่างจังถึงกับทำให้แขนของชายชาวนภาห้อยจากนั้นกุมภัณฑ์ก็เตะตัดขาจนชายชาวนภาหงายหลังลงไปกองนอนกับพื้น แล้วกุมภัณฑ์ก็พูดขึ้นมาว่า จุดสำคัญอีกอย่างก็คือหัวไหล่ เล่นงานหัวไหล่และเผด็จศึกเสีย ศัตรูของเจ้าก็จะสิ้นสภาพที่เหลือจะต้มยำทำแกงอะไรกับมันก็แล้วแต่พวกเจ้า เมื่อกล่าวเสร็จกุมภัณฑ์เดินตรงไปที่รากโศกด้วยท่าทางสบายๆซึ่งขณะที่กุมภัณฑ์หันหลังชายชาวนภาตัวใหญ่ก็พยายามกระเสือกกระสนลุกขึ้นเขารวบรวมแรงที่เหลือลุกขึ้นมายืนได้สำเร็จแต่กายของชายชาวนภาคนนี้ก็สั่นเพียงแค่ยืนให้มั่นยังลำบากเขาตะโกนขึ้นมาว่า ข้ายังไม่แพ้ ทำให้กุมภัณฑ์หันกลับไปมองพร้อมกับพูดว่า เจ้าไม่ดูสภาพตัวเองเลยงั้นหรือ แค่ยืนยังจะลำบากคราวหน้าสงบปากสงบคำให้ดี พวกเจ้าไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอย่ามาตัดสินเผ่าพันธุ์ของข้า ชายชาวนภาสวนกุมภัณฑ์ทันทีว่า ก็พวกเจ้า มันก็แค่เผ่าพันธุ์ขลาดเขลาตาขาว ข้าพูดผิดตรงไหน พวกยักษ์มันก็เหมือนกันหมด ไม่เว้นแต่ผู้นำของเจ้ากุมภัณฑ์ได้ยินคำดูถูกเผ่าพันธุ์ตนอีกทั้งรามไปถึงหัวหน้าเผ่าทำให้กุมภัณฑ์พูดกลับว่า ครั้งแรกข้ายังจะพอให้อภัยได้แต่ครั้งนี้เจ้าเลือกหาที่ตายเสียแล้ว พูดเสร็จกุมภัณฑ์กำหมัดแน่นจนเส้นเอ็นปูดนูนเท้าเหยียบพื้นลานประลองก่อนจะถีบเสียงดังโครมตามมาด้วยพื้นนั้นเป็นรอยเท้าของกุมภัณฑ์ชายเผ่ายักษ์พุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็วท่ามกลางเสียงร้องด้วยความตกใจของเหล่าชาวนภาทว่าก่อนที่กุมภัณฑ์จะถึงตัวชายชาวนภาปากดี เขากลับต้องถูกขวางโดยนักรบหญิงเธอมายืนจังก้ากั้นขวางระหว่างชายชาวนภากับกุมภัณฑ์ ทำให้ชายชาวนภาเผ่ายักษ์จุดมือเขายืนประจันหน้ากับนักรบหญิงกุมภัณฑ์จึงพูดขึ้นมาว่าเจ้าจะเข้ามาขวางการประลองเพื่อช่วยคนเผ่าเจ้างั้นหรือ นักรบหญิงจึงตอบกลับว่าเปล่าเลยแค่การประลองนั้นมันรู้ผลแพ้ชนะแล้ว อย่าให้ถึงแก่ชีวิตกันเลยถือว่าข้าขอ คำพูดของนักรบหญิงทำให้กุมภัณฑ์เงียบเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างในจังหวะนั้นเองชายชาวนภาตัวโตก็พูดขึ้นมาว่า ท่านนักรบหญิง ข้าคนนี้ยังไม่แพ้ ข้ายอมตายดีกว่าตกเป็นทาสของไอ้คนเผายักษ์ ตนนี้ นักรบหญิงหันกลับมาหาชายผู้พูดก่อนจะตอบว่า เจ้าแพ้แล้วจงยอมรับเสียเถิด เดิมพันนี้เจ้าก็เป็นคนเลือกเองเจ้าเดิมพันว่าเจ้ายอมเป็นทาสเมื่อแพ้กลับยอมตายหนีสิ่งที่ให้คำมั่น ไร้เกียรติเสียยิ่งกว่าความพ่ายแพ้ซะอีกทำไมงั้นหรือ ชีวิตเจ้ามันมีค่าน้อยด้อยค่านักหรือ ถึงกับต้องยอมตายยายไม่คิดว่าฝึกตนให้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ประลองเดิมพันใหม่หลุดพ้นจากการเป็นทาสคำเดิมพันของเจ้าแค่ตกเป็นทาสยังสามารถแก้มือได้แต่ชายอีกคนเขาเดิมพันด้วยชีวิตซึ่งมันเป็นค่าที่สูงกว่าของเจ้านัก จงอย่าทำให้ตัวเองดูไร้เกียรติยิ่งกว่านี้อีกเลยชายชาวนภาได้ยินถึงกับเขาทรุด ระหว่างที่นักรบหญิงกำลังหันกลับมองชายเผ่ายักษ์ชายเผ่ายักษ์นามกุมพันธ์ก็พูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าสนทนาเรื่องอะไรกันข้าคนนี้ไม่เห็นจะเข้าใจ นักรบหญิงก็ตอบว่า หากเจ้าซึ่งเป็นผู้ชนะปฏิเสธรับคำเดิมพันมันจะถือว่าเป็นโมฆะ รับสิ่งเดิมพันของเจ้าไปเสีย กุมพันธ์ยืนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ไม่ละ ในเมื่อปฏิเสธรับได้จริงๆข้าก็สนุกมากพอแล้วอีกอย่างข้าก็ไม่ได้อยากได้เจ้ายักษ์ตัวใหญ่ปากเสียมาเป็นทาส ข้าชอบชีวิตสันโดษไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระไม่ต้องมีไอ้เจ้างั่งที่ไหนเดินตามติดก้น มันน่ารำคาญสำหรับข้า พูดเสร็จกุมพันธ์ก็เดินตรงไปที่รากโศก ซึ่งรากโศกก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากยิ้มออกมาส่วนกุมพันธ์นั้นคิดถึงจังหวะที่นักรบหญิงเข้ามาขวางเหตุว่าตนได้พุ่งออกมาด้วยความเร็วแต่เธอคนนั้นอยู่ไกลกว่าตนยังมาขวางเอาไว้ได้ทันแสดงว่าเธอมีพลังไม่ธรรมดาเอาล่ะครับเรื่องราวของเผ่ายักษ์ในสงครามสวรรค์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดูท่าจะมีเบื้องลึกมากกว่านี้พรานแดงยังปลอดภัยหรือไม่เหล่าองค์เทพกำลังคิดจะทำอะไรโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาค 4หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ